มีรางวัลที่จะแจกกันในวันนี้อีก2รางวัลนะครับนั่นก็คือ ยังมีในส่วนของเครื่อง PlayStation นะครับ สวัสดีครับต้อนรับ Clarories Blah Blah ครับตบมือหน่อยแล้ว พี่ต้นไปไหนแล้ววะ ไปแล้วใช่ไหมฮะ นั่งลงนั่งลงนั่งลงนะฮะตอนนี้กำลังอยู่ในคลาสของการเขียนการ์ตูนตอนนี้อยู่ตรงไหนแล้วครับพี่ครับ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่
ก็ตอนนี้ให้น้องเขาแต่งเรื่องแล้วก็วาดตัวละครครับ
อ๋อนะฮะ เมื่อเช้าเนี่ยนะฮะพี่นิโคเข้ามาคลาสเวิร์กช็อปตรงนี้นะเขาวาดรูปไว้รูปหนึ่งก็คือแมวกาฟิลตัวนี้นะฮะไหนๆสองหนุ่มวิทย์กับป๊อปมาแล้วก็เลยอยากจะให้ลองวาดรูปให้น้องๆได้ดูว่าในจินตนาการหรือว่าอะไรที่มันเป็นไอดอลเกี่ยวกับการ์ตูนของ Clarories Blah Blah นี่มันคืออะไรฮะ วาดอะไรก็ได้ครับเนี่ยฮะอย่างนี้อันนี้เขาวาดมาจากทีมงานของเขาซึ่งดูแล้วเป็นมืออาชีพมากๆดูลายเส้นนี้ก็รู้แล้วใช่ไหมเป็น Nicole Theriault นะฮะ ก็อาจอยากให้ลองนิดนึงที่มันมาจากแรงบันดาลใจของเราหรือว่าจาก emotion จาก inner ของเราอะฮะ ป๊อปจะวาดหนูหินเหรอครับ เอาไม่ใช่เหรอตายละ จริงเหรอวาดง่ายนะฮะ อ๋อมีหนวดด้วยเนาะ วาดอะไรฮะอ๋อผู้ก่อการร้ายทางภาคใต้เหรอครับ เฮ้ยเหมือนมากเลยอ่ะ โอ้เหมือนมากเลยอ่ะอ่ะตบมือให้หน่อยเร็ว แหมดูซิเก่งนะเนี่ยวาดอดีตนายกรัฐมนตรีได้ด้วยอ่ะอ๋อไม่ใช่ใช่ไหมอ่ะงั้นฝากอะไรถึงน้องๆนิดนึงครับผมที่เข้ามาในส่วนการเวิร์กช็อปการทำหนังสือการ์ตูนนะฮะจากทีมงาน Let's Comic ในครั้งนี้นะฮะ
ครับก็ ว่าไงดีผมว่ายินดีมากเลยที่ว่าน้องๆได้ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์อย่างนี้นะครับ แล้วก็บางคนอาจจะค้นพบความฝันของตัวเองที่อยู่ในนี้ก็ได้นะครับ ที่ขอให้ อาจจะมีคนที่เขียนการ์ตูนเก่งๆอย่างพี่ๆเขาเป็นอยู่นะครับ เกิดมาจากน้องๆตรงนี้ด้วยยังไงเป็นกำลังใจให้นะครับ
อ่ะขอบคุณหน่อย แหมพูดดีมีสาระเลยเนาะอ่ะขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวเจอกันใหม่น้องชินชินวุฒิครับสวัสดีครับ ไหนโอ้น้องชินอันนี้ชินแล้วหน้าตาขี้เหร่นะฮะไปดีกว่าครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะฮะชาลิโกโอเค <laughs>
มีอะไร ต่าง ไม่มี
โตเป็นสูง
หล่อใช่ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาต้อนรับ
อ่า
Clarories Blah Blah ครับกับขอเสียงปรบมือหน่อยเร็ว
อ่าพอดี
โอ้โหพี่ต้นครับ
ครับผม
ยังไม่กลับบ้านอยู่เหรอฮะ
ยังครับวันนี้มีเด็กพาณิชย์เขายังสนใจเรื่องการตลาดเรื่องการทำหนังสืออยู่เลยครับ
เออบอกก็สนใจเด็กพาณิชย์เหมือนกัน
สนใจเด็กพาณิชย์ใช่ไหมครับเหมือนพี่ป๊อกใช่ไหมครับ
ใช่เนี่ย อ๋อ อยากหามาซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์สักคนพอดีเป็นลุงสกอยเนี่ยฮะ
<laughs> ครับ อ๋อสกอยซะอย่างนั้นพี่ป๊อกพูดอะไรสักคำหนึ่งกับน้องๆเด็กพาณิชย์หน่อย
ครับ
คือถ้าเกิดสมมติว่าน้องเขาโตขึ้นเขาจบปวชใช่ป่ะแล้วเขาอยากถามว่าเขาจบมาแล้วเขาจะทำอะไรต่อไปดีในชีวิต
พี่ป๊อปเองนะครับสวัสดีน้องๆก่อนนะครับก็ ถ้าถามว่าจะทำอะไรกับชีวิตต้องถามตัวน้องเองมากกว่าถามพี่เพราะว่าจริงๆแล้วน้องจะเป็นคนที่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรรักอะไรทำอะไรแล้วมีความสุข คืองานอะไรที่น้องทำแล้วมีความสุขแล้วได้เงินอันนั้นทำเถอะครับทำแล้วเขาเรียกว่าเราไม่ต้องทำแล้วหาเงินไปซื้อความสุขอีกทีหนึ่งเราทำแล้วเราได้ความสุขเลยเงินที่ได้มาเราก็สามารถจะจับจ่ายใช้อะไรได้อย่างสบายใจของเรานะครับยังไงก็ พี่เองอยากให้น้องๆได้พบกับสิ่งที่น้องชอบเร็วๆนะครับหลายๆคนอาจจะมาทำหนังสือการ์ตูนนี้อยู่ก็ได้นะครับโอเค
ครับ โอเคขอเสียงตบมือหน่อยครับ
ขอบคุณครั บขอบคุณครับ
ขอบคุณด้วยขอบคุณพี่ต้นเดี๋ยวผมจะมาใหม่นะฮะเพราะว่าน้องชินนะฮะ
ครับขอบคุณครับ ได้ฮะเดี๋ยวมีน้องชินมาใช่ไหมเขาจะได้เตรียมตัวรอ
ใช่ อ๋อ แต่มันก็ไม่ต่างมากนะบอยชินคล้ายกันนะฮะ
อ๋อไม่คล้ายมากครับคล้ายห้องนู้นเลยครับห้องนู้น
เฮ้ยแต่ว่าเด็กปวชแต่นี้ผู้ชายหน้านวลมากเลยนะฮะ
นะ ขอถ่ายรูปอ่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งช็อต3 วิ อ่ะเร็วเร็วเร็วเอาพี่ป๊อปนั่งไง ให้3 วินะ3 วิ โดยด่วนนะครับโดยด่วนหมดเวลาแล้วครับ ครับ อ่าครับหมดเวลาเดี๋ยวพี่ป๊อปต้องเดินไปห้องนู้นแล้วนะ ขอบคุณมากครับ พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวพี่ป๊อปต้องเป็นเดินต่อขอบคุณครับพี่ป๊อปครับสวัสดี
ขอบคุณ Clarories Blah Blah ด้วยนะฮะขอเชิญน้องนี้นะครับ
ขอบคุณครับครับ
โอเค สวัสดีครับ ท่านเวลานิดนึงฮะมาเยี่ยมกัน Clarories Blah Blah ครับขอเสียงตบมือหน่อยครับ พี่ป๊อปกับพี่วิทย์นะฮะอุ้ยวาดอะไรกันอยู่จ๊ะรูปโป๊เหรอ อ๋อไม่ใช่ฮะ เป็นสัดส่วนต่างๆนะฮะห้องนี้ก็ทำอะไรกันอยู่ครับพี่ครับ
ก็ตอนนี้เกี่ยวกับการออกแบบตัวละคร
อ๋อการออกแบบตัวละครเกี่ยวกับเรื่องของแอนิเมชันใช่ไหมฮะ
เกี่ยวกับ comic
comic ใช่ไหมฮะก็เป็นเรื่องของการ์ตูนนะฮะงั้นถามพี่ป๊อปนิดนึงดีกว่านะครับว่าน้องๆที่อยู่ในห้องนี้เชื่อเหลือเกินว่าต้องมี comic หรือว่าตัวการ์ตูนเป็นฮีโร่ในใจสักตัวหนึ่งเนี่ยนะฮะอย่างป๊อปเนี่ยกว่าจะได้มาเป็นนักร้องเนี่ยนะครับมีเกี่ยวกับเรื่องของการ์ตูนที่เป็นแรงบันดาลใจเป็นไอดอลของเราบ้างหรือเปล่าครับผม
ถ้าเป็นไอดอล ถ้าเป็นไอดอลจริงๆผมรู้สึกว่าผมชอบโดเรมอนมาก เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นการ์ตูนที่ค่อนข้างที่เป็นโลกใกล้ตัวหน่อยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ด้วยความ ตัวแล้วก็เขาวาดดีผมชอบ ก็เลยเล่น
อ๋อ
และฝากอะไรถึงน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ในตอนนี้ครับเผื่อต่อไปจะได้แบบว่าไปได้ศิลปินตัวจริงอย่างพี่เขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ฝากให้ ตั้งใจ พอเราชอบอะไรก็ตั้งใจทำให้มันมีความสุขแล้วก็ฝากที่ช่วยถ่ายทอดให้น้องๆเยอะๆแล้วกันครับ
ครับผมขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณ Clarories Blah Blah ด้วยครับ ลงไปเยี่ยมใหม่นะพี่นะครับผมเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะฮะซึ่งมีอีกห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้องเล่านิทานนะฮะโอเคนะฮะห้องเล่านิทาน
สวัสดีครับผม